สวยมากเลย
อืม หนูจะเก็บไข่เป็นครั้งแรกในชีวิต
นี่ทริปเราจริงๆคือเน้นอาหารเลยนะ
ไม่มีเรื่องอื่นเลย
อร่อย อร่อย อร่อย
อร่อย โอ้ย ถึงแล้วมั้งข้างหน้านี่โอ้ยตายแล้วบันไดโอ้ยขนลุกเลยอ่ะ โอ้ยบันไดสวยมาก
ร้านอาหารปลาสาละวิน
เอาละกินข้าวจ้า ปลาดีมากเลยนะแบบมันแทรกกำลังดี
ใช่เนื้อปลา
ไม่มีกลิ่นเลยอะ ปลาส้มทอดกระเทียมดีมากเครื่องกระเทียมถึงมากเลยอะทั้งหูทอดดีมาก อยากให้ลองอยากซื้อกลับบ้านเลยอะ เป็นยังไงคะ อาหารปลาสาละวิน
อร่อยดีครับ
ไปไหนต่อ
ไปบ้านที่ลำพูนครับ ไปลองดูฟาง
ไปจ้า ลำพูนเจ้า
แค่เลยเลยนะคือ จับได้แต่มันคุ้นๆหน่อยนะ คุ้นหน่อยนะ นั่นโอ้โห
ทำความรู้จักทำความรู้จักโผล่โผล่เข้ากอดเหรอ
ชอบพี่เปิ้ลนะชอบพี่เปิ้ลนะ
โผล่เข้ากอดเหรอ เอามาให้เรือช่างภาพ ขนเขานุ่มมากเลยอ่ะ
อืม
หนูจะเก็บไข่เป็นครั้งแรกในชีวิต ขอบคุณนะ
เฮ้ยเราอยู่ไหน
เราอยู่ที่สปวด
อันนี้เป็นช่วงที่มีน้ำเยอะ น้ำก็จะมา อืมหวานกรอบ ไม่เขียว
ตอนนี้ปลูกมะเขือเทศ
โหมีอย่างนี้ก็คือปลูกกันมันเลยดิ
อันนี้สวิตชาร์จ
เจ๋งว่า
นี่นี่มาดูมัน
นี่คือมันหวานญี่ปุ่นเนาะ
ใช่
อ้าวทำไมง่ายดายซะอย่างนั้นล่ะเธอ
นี่แล้วเกิดคนมากินร้านข้าวซอยเขามีลานจอดรถ อยู่ข้างๆนะ
ใช่
ไม่ต้องกลัวมีที่จอดลานใหญ่มาก
ผ่านหน้าร้านเราไม่ต้องตื่นเต้นมีที่จอด
โอเคไป เช้านี้ขี่จักรยานออกมากินข้าวเช้า เราจะไปร้านชามเช้า ร้านต่อไปที่เรามาคือร้านกาแฟ Sensation
หายไปตั้งแต่เช้าเลยนะ
ไปทำกิจกรรมตอนเช้ามา
สนุกไหม
สนุก เป็นการมาซ้ำรอบสองนะเนี่ย
เป็นร้านเต้าหู้ ที่เขาทำเต้าหู้เองเป็นเชฟญี่ปุ่นสองคนสามีภรรยา อืม สวยงามเลย
ว่างๆแวะขึ้นดอยสุเทพเล่น ก็เลยแวะตรงจุดชมวิว จุดตรงนี้จริงๆเราไม่ค่อยได้มาเลยนะ อื้อหือ โอ้สุดยอดนี่ สวยมาก
เย็นด้วยนะ
เรามากิน พิซซ่า
ไม่มีอะไร confirm ความอร่อยได้ ชัดเจนค่ะ จานเปล่าอีกแล้ว
อร่อย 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 อร่อยมาก
เนี่ยปกติไม่ค่อยเกิดขึ้นกับณัฐบูรณ์นะเนี่ย ออกมาข้างนอกเพื่อนั่งชมรถตัวเอง แล้วก็พูดว่า
รถสวยจริงๆอ่าจริงๆมันเป็นความสุขของพี่อย่างหนึ่งเวลาตอนเช้าที่พี่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปข้างนอกอะ นั่งกินกาแฟแล้วก็ดูมอเตอร์ไซค์ตัวเองดูรถตัวเอง
เมียล่ะเมียที่นั่งอยู่ข้างนอก
ฮะ สวยมาก สวยที่สุด
เปล่งเสียงออกมาบ้างได้ไหม
สวยมากมาก
นี่ออกมานั่งกินข้างนอก
อือฮึ
กินขนม อร่อยเนาะ
หลังจากกินอิ่มแล้ว ยังไงต่อนะ
ช้อปปิ้งสิจ๊ะอุ้ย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 
ของน้องหมดเลยเนี่ย
อย่ามาเวอร์อย่ามาเวอร์
จริง
มากินข้าวแหละ
กินข้าวข้าวเช้า นี่คืออาหารเช้า
อ๋อ
และแล้วงานนี้ก็ต้องมีวันเลิกลาเก็บของกลับบ้าน
ไม่อยากไปเลย
พร้อมเดินทาง วันนี้วันสุดท้ายที่เราอยู่ที่
บ้านข้างวัด
บ้านข้างวัดแล้วก็เดี๋ยวเราจะกินข้าวก่อน
ชอบกินอูด้งเย็นนะเขาว่ามีอูด้งเย็นไข่ต้มแต่เขาเอาไปทอดเป็นแบบชุบแป้งทอดเหมือนเทมปุระอร่อยมากแล้วก็เต้าเต้าหู้ทอดอร่อยนะน้องชอบ ต้องกลับมากินซูชิเขาฉันพูดจริง
ถึงแล้ว Four Seasons Resort เชียงใหม่
I've been in your waters, been knocking at your door. I know one thing for sure, I've never been so close before. You were truly my
จริงๆทริปเนี้ยมาสิบวันก็กะว่าเออจะมานั่งทำงานใช่ปะไม่จ้ะคุณพี่ก็ออกทุกวัน แน่นไปหมด
เลยค่ะ ต้มส้มไก่ใส่ยอดมะขามอ่อนค่ะ
อันนี้อะไรนะ
ต้มส้มไก่ค่ะ
อุ้ยต้มส้มน่ากินนะ
อ่อมเครื่องในหมู
หอมเครื่องในหมู
ค่ะแล้วก็เป็นต้มมะระค่ะ
อ๋อ แล้วในนั้นนี่เหรอ น่ารักถึงแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
น่ารักจังเลย
เราจะไปกินอาหารเช้าในเวลาเที่ยงที่ลัดเดอร์ โอ้ดีเลยนะเนี่ย
เฮ้ยดีอ่ะ
คือวัตถุดิบเขาดี
ใช่ จับคู่ดีวัตถุดิบสดใหม่ ดีมากๆ ก็แนะนำอีกหนึ่งร้านนะคะ The Larder นะจ๊ะ
อาหารเย็นมื้อต่อมา นี่ทริปเราจริงๆคือเน้นอาหารเลยนะ
ไม่มีเรื่องอื่นเลยไม่มีที่เที่ยวเลย
เรื่องอื่น มีแต่เรื่องกิน
ลูกชิ้นกุ้งในโอเด้งดีมากนะ เต้าหู้เย็นดี สปาเกตตี้เมนไทโกะดีเธอ เป็นยังไง กินเร็วมาก เข้าร้านเข้าไปห้าโมงห้าโมงครึ่งออกมาแล้ว
จริงเป็นร้านที่โอเด้งที่อร่อยเลย แล้วก็เข้าไปในร้านเนี่ย
สนุก
อืม
เป็นร้านที่สนุก ถ้าใครแบบว่ามาเชียงใหม่แล้วก็อยากอยากมาร้านสนุกสนุก อันนี้สนุกและอร่อยด้วย คืนสุดท้ายในเชียงใหม่ พรุ่งนี้กลับแล้ว เดี๋ยวมาใหม่นะ ฟ้าสวยส่งท้ายทริปนี้เลย